ฬ จุฬา นิติมิติ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังรับชมรายการ ฬ จุฬานิติมิติ พื้นที่ส่งต่อมุมมองทางด้านกฎหมาย จากคณาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีความรู้และความเชี่ยวชาญในกฎหมายด้านต่างๆ ค่ะ รายการ ฬ จุฬานิติมิติ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Chula Radio Plus หรือสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน ปลาย ปลายฝนศักดิ์เสาระยะ นิสิตชั้นปีที่ สอง คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งจะรับหน้าที่เป็นพิธีกร และจะนำพาท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ มาพบกับประเด็นกฎหมายที่น่าสนใจอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งประเด็นที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็คือกฎหมายเกี่ยวกับ Carbon Credit ค่ะ ใช้เงินล้างบาปได้จริงหรือค่ะ โดยเราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรฐิตินันท์ เต็งอำนวย อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาเป็นแขกรับเชิญเพื่อมาให้ความรู้ในประเด็นนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะอาจารย์ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ในปัจจุบันเนี่ยค่ะ เราก็สามารถเล็งเห็นได้นะคะ ว่าหลายประเทศเนี่ยก็กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มันทั้งรุนแรงแล้วก็แปรปรวนหรือที่เราเรียกว่า climate change กันนั่นเองนะคะ หรือภาษาไทยก็คือภาวะโลกรวนกันนั่นโลกรวนกันนั่นเองค่ะ ก็เลยแล้วก็ประเทศไทยเองเนี่ยค่ะก็มีการร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของ Carbon Credit อยู่ด้วย อยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายตรงนี้ได้ไหมคะว่า Carbon Credit เนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะน้องปลาย ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะคะ จากที่อย่างที่บอกเลยก็คือว่า ตอนนี้ประชาคมโลกเนี่ยกำลังร่วมกันแก้ปัญหาเรื่องสภาวะโลกรวน หรือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change เนี่ยนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นทิศทางการกำหนดร่วมกัน ประเทศไทยเนี่ยฐานะที่เราจะเป็นสมาชิกหนึ่งของประชาคมโลกเนี่ยเราก็ต้องมีการที่ร่วมไปสู่หมุดหมายที่จะลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ทีนี้ การที่จะเล่าประวัติเนี่ยมันจะยาวนานมากนะคะ กว่าจะพัฒนามาถึงจุดนี้แล้วก็มาถึงคำว่า Carbon Credit ได้เนี่ยแต่อาจารย์ต้องขอบอกเบื้องต้นก่อนว่า เวลามีปัญหาสิ่งแวดล้อมอะค่ะในอดีตเนี่ยมันจะง่ายตรงที่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันจะชัดเจนตรงที่ว่าถ้าเรารู้ว่าสารเคมีไหนมันเป็นพิษ สารเคมีไหนมันอันตราย ก็แค่ห้ามใช้ ก็แค่เลิกใช้ใช่ไหมคะ แต่ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่า climate change มันต่างกัน เพราะว่าต้นเหตุสำคัญมันมาจากก๊าซเรือนกระจกนะก๊าซเรือนกระจกหลักๆเนี่ยหลักๆเลยนะคะก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันก็มีอื่นด้วยมีมีเทนมีไนตรัสออกไซด์แต่พอเราพูดถึงคาร์บอนไดออกไซด์มันก็คือก๊าซที่มันเกิดจากเรา ดำเนินชีวิตประจำวันใช่ไหมเราหายใจแล้วก็เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ละเราจะโดยสารยานพาหนะยานยนต์ปัจจุบันเนี้ยที่ใช้น้ำมันนะคะหรือว่าการประกอบธุรกิจอะไรมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะที่ชีวิตประจำวันของเราจะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รวมถึงการประกอบเกษตรกรรมของเราด้วยก็ปล่อยบ้างนะคะพวกมีมีเทนอะไรแบบนี้นะคะเพราะงั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเหมือนสารพิษประเภทอื่นๆที่อาจต้องบอกสั้นๆเช่นกรณีรูรั่วโอโซนนะทุกท่านเคยได้ยินคำนี้มาเนี่ยมันจะเกิดจากการที่มันมีสารอย่างหนึ่งที่มนุษย์ผลิตขึ้นน่ะนะคะ สารนี้มันทำลายโอโซนอันนี้เราแค่หยุดใช้เราใช้อย่างอื่นแทน มันก็จะเยียวยาและแก้ไขปัญหาได้แต่สภาวะโลกรวนหรือว่า climate change การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันเกิดจากคาร์บอนไดออกไซด์เป็นหลักซึ่งเราหยุดทันทีอ่ะมันไม่ได้ทุกๆเราจะหยุดบอกว่าห้ามปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นไปไม่ได้อยู่ละนะคะใช่ไหมคะทีนี้ แน่นอนเราก็ต้องเซตขึ้นมาว่าเราก็ต้องกำหนดขึ้นมาว่า เราต้องช่วยกันลด คือมันไม่ได้แปลว่าปล่อยไม่ได้แต่แปลว่าเราต้องลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือหลักๆคือคาร์บอนไดออกไซด์ลง แต่ อย่างที่ว่าค่ะมันเกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจจำนวนมากดังนั้นถ้าเราห้ามทันทีปุ๊บว่าเราต้องลดให้ได้เหลือเป็นว่าไม่เกินค่า x สมมตินะสมมติเขาจะเขาจะเรียกหน่วยว่าชื่อเต็มๆคือตันคาร์บอนไดออกไซด์ equivalent ตันเทียบเท่าคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณนี้นะคะชื่ออาจารย์เรียกสั้นๆว่าตันคาร์บอนแล้วกันเช่นบอกว่าธุรกิจประเภทนี้ที่มันเป็นธุรกิจประเภทเสี่ยงๆประเทศเหล่านี้นี้ประเภทเสี่ยงๆเนี่ยห้ามปล่อย ก๊าซเรือนกระจกเกินสมมติ หนึ่งพัน ตันคาร์บอน นะเรากำหนดเส้นนี้ขึ้นมาปุ๊บอ่ะเราเราคิดว่าปริมาณเนี่ยนะห้ามห้ามปล่อยเกินแต่ เราต้องเราต้องคิดในความเป็นจริงค่ะธุรกิจทุกอย่างของเขาเนี่ยเขาวางรากฐานเครื่องอุตสาหกรรมเครื่องประกอบกระบวนการผลิตเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันมันมันมีอยู่แล้วอะนะมันมันใช้กำลังดำเนินใช้อยู่วันดีคืนดีบอกต้องหยุดต้องลด เขาเปลี่ยนทันทีมันมันไม่ได้มันกดสวิตช์ปุ๊บเราจะเปลี่ยนจากเราพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นฉันใช้พลังงานสะอาดทันทีมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็เลยเกิดแนวคิดที่บอกว่าเราต้องใช้กลไกที่ยืดหยุ่น ให้ผู้ประกอบการเขามีเวลาในการปรับตัวนะคะ กลไกนั้นเนี่ยหลักๆตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นการเซตว่าตอนถ้าในระหว่างประเทศนะมันก็จะเป็นว่าประเทศที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยเขาต้องปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกไม่เกินสมมติ หนึ่งพัน ตันคาร์บอนประมาณนี้นะคะสมมตินะอาจารย์สมมติเลขตัวเลขขึ้นมา แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาลด ปริมาณสมมติว่าปกติเขาปล่อยสัก สองพัน ตันคาร์บอนเขาต้องพยายามรีบลดลงมาใช่ไหมคะ การที่เรากำหนดเส้นที่มันชัดเจนว่าลดหนึ่งลดให้เหลือแค่ปล่อยไม่เกิน หนึ่งพัน ตันคาร์บอนแปลว่าเขาก็จะลดแค่นั้นแหละเอาแค่ตามที่กฎหมายกำหนดนึกออกไหมก็ลดแค่ หนึ่งพัน ตันคาร์บอน ลดลดลดลงมาให้เหลือแค่ หนึ่งพัน ตันคาร์บอนทั้งที่จริงๆประเทศเขาอาจจะมีศักยภาพเป็นประเทศพัฒนาแล้วอะเทคโนโลยีมันเจริญอะลดได้มากกว่านั้นก็ได้ลดได้มากกว่านั้นให้เหลือเหลือแค่ปล่อยแค่แปดร้อยปล่อยแค่ห้าร้อยตันคาร์บอนแต่เขาก็แบบฉันจะทำไปทำไมให้เยอะแยะก็ลดแค่นี้ในขณะที่อีกประเทศหนึ่งบอกว่าแต่ฉันพยายามลดแล้วอะเทคโนโลยีฉันไปไม่ถึงอะเทคโนโลยีฉันลดมาไม่ได้อะก็ยังปล่อยอยู่ หนึ่งพันสองร้อย ตันคาร์บอนเกินปริมาณที่กำหนด ทีนี้มันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากลดแต่ว่าเราต้องมีความยืดหยุ่นให้กับเขาในการที่เขาจะ เปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้พลังงานสะอาดใช่ไหมการที่จะให้เวลาเขาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็สร้างแรงกระตุ้นให้ประเทศอย่างประเทศหรือกลุ่มอุตสาหกรรมเหมือนกลุ่มแรกอะค่ะที่เขาลดได้เยอะๆอะ อยากเกิดแรงจูงใจที่จะลดมากกว่าที่กฎหมายกำหนด การเกิด Carbon Credit จึงเกิดขึ้นมาจากแนวคิดที่ว่าถ้ามันมีการไปลงทุนในโครงการต่างๆหรือกิจกรรมต่างๆที่มันเป็นลักษณะโครงการเป็นลักษณะโปรเจกต์นะคะ ลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือเพิ่มตัวดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกเช่นอะไรการเพิ่มตัวดูดซับบางทีเราเปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์ในการใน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 วัสดุอะค่ะที่มันมีการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นปลูกต้นไม้กิจกรรมปลูกต้นไม้นี่จะดูแบบธรรมดาธรรมดาไปหน่อยหรือการเปลี่ยนวิธีการพึ่งพา พลังงานลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้การลงทุนในโปรเจกต์พวกนี้ที่ทำที่ไปช่วยเขาลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยลงมาเนี่ยจะทำให้ธุรกิจนั้นๆหรือถ้าในระหว่างประเทศก็คือจะเป็นประเทศนั้นๆเนี่ยเขาได้เครดิตเพิ่มขึ้นมาอีกมันจะสร้างแรงจูงใจให้กับประเทศนั้นๆหรือธุรกิจนั้นๆจากที่เดิมว่าฉันจะไปลดเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดทำไมกฎหมายบอก หนึ่งพัน ตันคาร์บอนฉันลดให้มากขึ้นเพื่ออันนี้เขาจะบอกว่าอ๋อถ้าฉันลดมากกว่าที่กฎหมายกำหนดแปลว่าฉันทำตัวได้ดีมากกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยส่วนต่างที่ฉันลดได้มากกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยฉันเอาไปขายได้ไง เช่นเดียวกัน หรืออีกอย่างหนึ่งนอกจากลดของตัวเองแล้วไปลงทุนโปรเจกต์ไปช่วยบริษัทธุรกิจ B ธุรกิจ C เขาช่วยลด พอช่วยเขาลดนะไปถ่ายทอดเทคโนโลยีไปช่วยเขาเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดฉันก็ได้เครดิต ได้เงินตรงนี้ได้ได้เครดิตตรงนี้มาเป็นเงินเป็นมีมูลค่าเห็นไหมคะว่ามันคือการสร้างแรงจูงใจให้กลุ่มประเทศหรือธุรกิจที่เขามีศักยภาพที่ดีในการแล้วก็เก่งแล้วก็เทคโนโลยีในการที่จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนเนี่ยลดให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะมีประสิทธิภาพทำได้นะคะเขาก็จะพยายามลดเพราะจะได้เอาส่วนนี้ไปขายกลับกัน กลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มธุรกิจหรือประเทศที่เขาลดไม่ได้มันพยายามแหละแต่มันยังลดไม่ไหวเขาก็จะใช้เงินที่เขาใช้เงินที่เขาได้จากการประกอบธุรกิจที่ยังไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะเนี่ยไปซื้อเครดิตเหล่านี้มา เงินมันก็จะเหมือนว่าเงินที่ เขาได้กำไรจากธุรกิจที่ไม่สะอาดมันไปลงให้กับกลุ่มเทคโนโลยีที่เขาพยายามจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ดังนั้นถ้าเราจะพูดเนี่ยการใช้ Carbon Credit ก็จะเป็นลักษณะเหมือนการสร้างแรงจูงใจให้ธุรกิจหรือประเทศที่เขามีศักยภาพในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเขาทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะในขณะเดียวกันกลุ่มที่ยังไม่พร้อมให้เวลาเขาในการเปลี่ยนผ่านนะคะก็คือประมาณนี้คือคอนเซ็ปต์สั้นๆของ Carbon Credit ค่ะ
ค่ะอาจารย์จากที่ฟังอาจารย์พูดเมื่อสักครู่นะคะแนวคิดเรื่อง Carbon Credit เนี่ยก็เป็นอะไรที่ฟังดูดีแล้วก็คิดว่าน่าจะสามารถนำมาใช้ลดปัญหาที่เกิดขึ้นได้จริงค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ยังมีกลุ่มเคลื่อนไหวบางกลุ่มเหมือนกันค่ะที่เขาไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับการออกกฎหมายว่าด้วย Carbon Credit อยู่ในส่วนนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรเหรอคะอาจารย์
อืมต้องบอกเลยว่า Carbon Credit นะคะตอนนี้ในประเทศไทยอ่ะเขาเรียกว่ามันไม่มีตลาดภาคบังคับนะมันไม่มีกฎหมายมาควบคุมเพราะฉะนั้นมันทำให้การซื้อขาย Carbon Credit เนี่ยมันมีโครงการที่เกิดขึ้นแล้วจริงๆมันอาจจะไม่ได้ลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์หรือลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกได้จริงๆหรือบางทีมันมีการไปเบียดบังวิถีชีวิตของชาวบ้านเช่นเหมือนอันนี้เกิดขึ้นที่ต่างประเทศด้วยนะก็คือเหมือนว่า ในในพวกกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยเวลาเขาไปลงทุนเพื่อจะได้ Carbon Credit เขาก็จะเหมือนว่าไปขับไล่ชาวบ้านออกจากที่ทำกินของเขานะคะเพื่อที่จะเหมือนปลูกป่าหรือเปลี่ยนวิถีชีวิตเขาไปเลยบอกว่าจะทำเขื่อนไฟฟ้าพลังงานสะอาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อที่จะมาเคลมเอา Carbon Credit นะคะมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าโครงการพวก Carbon Credit พวกนี้มันไปเบียดเบียนวิถีชุมชนแล้วมันก็ไม่ได้เกิดผลประโยชน์อย่างยั่งยืนเพราะว่าการปลูกป่าก็ไม่ได้เป็นป่าที่มันมันเข้ากับสภาพแวดล้อมบริเวณนั้นจริงๆนะแต่ต้องบอกเลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะมันเกิดเพราะมันไม่มีกฎหมายควบคุมนะอย่างของไทยตอนนี้มันก็เหมือนกันมันไม่มีกฎหมายควบคุมมันก็จะมีการไป เบียดเบียนวิถีชีวิตของชาวบ้านบ้างนะคะหรือว่าไปไปทำอะไรที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์จริงๆตรงนี้มันเลยเป็นจุดที่ กลุ่มเคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็จะมีความมีความรู้สึกต่อต้าน Carbon Credit เพราะรู้สึกว่า Carbon Credit เนี่ย มันเป็นพวกนายทุนมาทำงานลวกๆมาปลูกป่าอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มาเอาเงินอันนี้ไปล้างบาปตัวเองในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อไปเขาก็จะต่อต้านไงนะคะอืม
แล้วจริงหรือไม่คะในวลีที่ว่านายทุนจะนำ Carbon Credit เนี่ยไปล้างบาปก็คือเหมือนแบบว่า
ใช้เงินล้างบาปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออคำนี้มันก็จะมีพูดกันเยอะว่า Carbon Credit นี่คือทำให้นายทุนใช้เงินล้างบาปหรือเปล่า ถ้าเราออกกฎหมายมา เช่นประเทศไทยตอนนี้มีร่างพรบ climate change ร่างพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยแล้วเขียนเรื่องนี้ไว้อะมันจะเท่ากับว่าเราอนุญาตให้นายทุนใช้เงินล้างบาปไหมเพราะเมื่อก่อนไม่มีเขียนใช่ไหมคะ ถ้ามาเขียนนี่คือแปลว่าเรา approve มันเรายอมรับมันหรือเปล่าอย่างเป็นทางการ จริงๆอะค่ะเอ่อเวลามันทุกอย่างอะคอนเซปต์อย่าง Carbon Credit ที่เมื่อกี้อาจารย์พูดไปเราจะเห็นเลยว่าคอนเซปต์มันดีนะคือมันตั้งใจที่จะให้เกิดแรงจูงใจที่คนอยากจะลดแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใช่ไหมอันนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า Carbon Credit อ่ะมันไม่ใช่แค่พวกบริษัทอุตสาหกรรมที่ได้นะแค่ชาวบ้านเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเช่นชาวนาเราเนี่ยค่ะเปลี่ยนปุ๋ยที่ใช้เป็นปุ๋ยที่มันไม่ได้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยแค่นี้ได้เงินไปขายละปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกนาไอการทำนาสิต้องเรียกอย่างนี้การทำนาที่มันจะมีวิธีว่าแบบนี้มันจะไม่ได้ขังน้ำแต่ปล่อยก๊าซเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเล็กๆน้อยๆเอาเป็นเงินได้ละคิดดูสิมันก็จะเหมือนว่าเป็นการสร้างแรงจูงใจให้คนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปสู่การเป็นมิตรแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะเพียงแต่ว่าเป้าหมายดีๆเนี่ยทุกอย่างมันมีหมดนะกฎหมายเราก็มีที่ว่าเป้าหมายมันดีแต่ว่าพอถึงเอามาใช้มันมีช่องว่างอะเพราะงั้นทางแก้ไม่ใช่แปลว่าเรายกเลิกมันทิ้งเลยมันไม่ดีเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะทุกอย่างอ่ะมันก็ต้องมีการพัฒนาต่อยอดวันนี้เรารู้แล้วมันมีช่องว่างคือเกิดจากการที่โครงการต่างๆที่มีอยู่มันไม่มีกฎหมายกำกับไง ทางแก้ปัญหาที่จะไม่ทำให้ Carbon Credit เป็นการเหมือนมาฟอกเขียวให้กับธุรกิจฟอกเขียวก็คือจริงๆมันไม่ได้มันไม่ได้ลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรอกแต่ทำเป็นทำเป็นปลูกๆอะไรไปนะคะก็คือเราต้องมีกฎหมายมาควบคุมนะคะหลักการสำคัญเนี่ยเขาจะเรียกว่า เอ็ม อาร์ วี เอ็ม ที่มาจาก measure ที่แปลว่าการวัดนะคะ เอ็ม ที่มาจาก measure อาร์ ที่มาจากคำว่า report ก็คือรายงานคือต้องรายงานตลอดว่าไอ้โปรเจกต์เนี้ยโปรเจกต์ที่คุณทำเพื่อจะขอ Carbon Credit เนี่ยมันลดได้จริงๆนะมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะคะแล้วก็ V ตัวสุดท้ายมาจากคำว่า verification ที่แปลว่าเหมือนเป็นการยืนยันตรวจสอบว่าเราก็ต้องมีองค์กรที่คอยมาตรวจสอบยืนยันว่าโครงการนี้ได้รับอนุมัติแล้วแล้วก็ลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกได้จริงๆจะเห็นได้ว่าการมีกฎหมายไม่ได้แปลว่าเรามายอมรับว่าสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ถูกแต่มันเป็นการมากำกับดูแลให้ต่อไปการขาย Carbon Credit ไอ้การซื้อขาย Carbon Credit เนี่ยมันไม่ได้กลายเป็นช่องว่างที่ทำให้เอาโครงการที่มันไม่ได้มีประโยชน์มาเอาเงินมาขายเอาเงินแล้วก็เอาเงินอันเนี้ยไปไปเหมือนว่ามา offset ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของตัวเองนั้นคอนเซ็ปต์มันดีเราจึงจำเป็นต้องมีกฎหมายไงเพื่อควบคุมไม่ให้มันเป็นกิจกรรมที่ฟอกเขียวให้กับพวกนายทุนนะคะ
ค่ะ แล้วก็เพราะฉะนั้นแล้วนะคะพระพระพระราชบัญญัติสภาพภูมิอากาศที่ของประเทศไทยที่กำลังมีเป็นตัวร่างอยู่ตอนนี้ค่ะ อาจารย์คิดว่าควรมีเรื่องของ Carbon Credit เข้าไปด้วยไหมคะ แล้วก็คิดว่ามันจะเหมาะกับสภาพสังคมไทยมากน้อยแค่ไหนคะ
อืม อ่าตอนนี้นะคะเรามีร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนอะแล้วเรากลไกที่ใช้ในการจัดการการลดแบบเหมือนเป็นแรงจูงใจให้ธุรกิจต่างๆลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าภาษีคาร์บอนด้วยนะคะก็คือภาษีคาร์บอนเนี่ยมันจะเก็บจากการปล่อยปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก นะคะเขาก็เทียบเท่าเป็นคาร์บอนแต่ว่ามันมีก๊าซเรือนกระจกมากกว่านั้นก็คือเก็บภาษีจากตรงจุดนี้บางคนเขาก็จะมองว่าแค่นี้ก็พอแล้วนี่ก็คือคุณปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เยอะคุณปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะคุณก็โดนเสียภาษีมากดังนั้นไอ้ตรงนี้มันก็อยู่ในตัวเป็นร่างการสร้างแรงจูงใจอยู่ในตัวว่าถ้าเขาอยากเสียภาษีน้อยเขาก็ต้องลดการปล่อยใช่ไหมคะมันก็ดูเป็นแรงจูงใจพอแล้วทำไมต้องมี Carbon Credit อยู่ใช่ไหมคะ Carbon Credit เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่อาจารย์บอกอ่ะมันเป็นตัวมาช่วยให้เกิดความยืดหยุ่นแก่บริษัทธุรกิจที่เขายังลดไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเขาไม่อยากลดเพราะเขาลดไม่ได้ใช่ไหมเราเอาเงินไปเหมือนว่าเขาเรียกอะไรเอาเงินไปจ่ายเป็นภาษีเป็นภาษีคาร์บอนเขาต้องจ่ายภาษีคาร์บอนแพงก็จริงแต่เงินตรงเนี้ยมันจะดีกว่าถ้ามันใช้เป็น push ไปโดยตรงอ่ามันใส่เข้าไปโดยตรงในการสร้างแรงจูงใจให้กับคนที่เขาลดได้อ่ะเขาลดเยอะๆจะได้เอามาขายนะมันก็จะเกิดทั้งสร้างแรงจูงใจให้กับคนข้างนอกแล้วก็สร้างความยืดหยุ่นให้กับธุรกิจด้วยแต่มันไม่ได้แปลว่าธุรกิจเหล่านี้จะไม่ต้องลดปริมาณแปลคือมันเราจะไม่ได้ให้ความรู้สึกกับเขาว่าเฮ้ยงั้นฉันประกอบธุรกิจที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะๆเลยแล้วฉันก็รวยแล้วฉันก็เอาเงินเนี้ยไปซื้อ Carbon Credit ตลอดไปฉันไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าจริงๆถ้าดูกฎหมายเนี่ยมันใช้ควบคู่กันคือในระยะแรกๆยังให้ซื้อ Carbon Credit ได้อยู่และให้ความยืดหยุ่นเขาและในขณะเดียวกันเราให้โอกาสคนภายนอกในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองแล้วก็เอาการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนี้มาขายเป็นเครดิตใช่ไหมคะแต่ในระยะยาวค่ะมันจะค่อยๆลดปริมาณที่ธุรกิจเหล่านี้สามารถพึ่งพา Carbon Credit ได้ลงแปลว่าสุดท้ายค่ะตอนแรกสมมุตินะอาจารย์ยังบอกว่าด้วยความที่กฎหมายมันยังร่างอยู่นะคะตัวเลขมันยังไม่นิ่งแต่ว่าสมมุติตอนแรกคุณซื้อ Carbon Credit ได้เพื่อมาเหมือนว่าออฟเซ็ตสิทธิ์การปล่อยของคุณเนี่ยได้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านอีกสิบปีคุณได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละซื้อได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่ายังไงก็ต้องลดให้ได้ใช้เงินซื้ออย่างเดียวไม่ได้สุดท้ายที่สุดก็คือจะซื้อไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยบั้นปลายอะค่ะท้ายที่สุดแล้วอะยังไงทุกธุรกิจก็ไม่สามารถซื้อ Carbon Credit ได้ Carbon Credit มันเหมือนมาเป็นแค่ตัวช่วยในตอนแรกๆเท่านั้นนะคะดังนั้นเนี่ยกฎหมายเนี่ยที่เขียนรับรอง Carbon Credit เนี่ยมีข้อดีสองประการเลยข้อแรกคือให้ความยืดหยุ่นไม่ได้ใช้แค่เรื่องภาษีคาร์บอนอย่างเดียวเนาะแล้วข้อที่สองก็คือมันจะได้กำกับการโครงการที่ขาย Carbon Credit ให้มันเป็นไปตามมาตรฐานไม่ใช่เป็นโครงการฟอกเขียวให้กับนายทุนนะคะประมาณนี้
อ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยการที่มีกฎหมายเข้ามาควบคุมเนี่ยก็จะทำให้โครงการ
อืม
Carbon Credit เนี่ยเหมือนดำเนินผ่านไปได้ด้วยดีมากขึ้นโดยที่มีเอ่อหน่วยงานต่างๆเข้ามากำกับดูแลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้างั้นเนี่ยอาจจะขอให้อาจารย์ยกตัวอย่างเคสของต่างประเทศที่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยได้ไหมคะ
อ่า จริงๆอะค่ะในของต่างประเทศอะนะคะอันนี้แนวคิดอันนี้ที่เราทำเป็นร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันก็เริ่มมาจากกฎหมายระหว่างประเทศก่อนนั่นแหละมันเป็นโมเดลของกฎหมายระหว่างประเทศก่อนเนาะมันก็จะมีการซื้อขาย Carbon Credit อย่างเงี้ย แต่อย่างสมมติในไทยมันเป็นการกำกับธุรกิจ เช่นธุรกิจประเภท นู่นนี่นั่นที่ต้องลดอ่ะลดลดให้ได้ประมาณสมมติ หนึ่งพัน ตันคาร์บอน ถ้าถ้าเกินก็ต้องไปซื้อ ถ้าลดไม่ได้ก็ต้องไปซื้อ Carbon Credit อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ ในโมเดลของในทางระหว่างประเทศมันก็คือประเทศ A ประเทศ B ประเทศ C พวกประเทศพัฒนาแล้ว ก็ต้องลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ถ้าปล่อยไม่ได้ก็ต้องไปซื้อหรือว่าไปเอ่อไปลงทุนเพื่อเอา Carbon Credit มาออฟเซ็ตให้กับตัวเองประมาณนี้ ทีนี้เขาก็มีเหมือนกันว่าเขาก็กลัวเหมือนอย่างที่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 กลุ่ม เอ็น จี โอ หรือกลุ่มเคลื่อนไหวเขากลัวเนี่ยแหละค่ะว่ากลัวว่ากลายเป็นการมี Carbon Credit มากๆเนี่ยสุดท้ายมันจะไม่มีใครลดปริมาณมันมันจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอ่ะมันก็ใช้เงินซื้อไปเรื่อยๆเพราะงั้นเนี่ย เขาก็จะมีกลไกของเขาเหมือนกันในทางต่างประเทศที่เขาเริ่มใช้กันแล้วนะคะมันจะเป็นกลไกที่เหมือนเขาทำให้ราคาของ Carbon Credit อ่ะมันไม่ มันมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันจะแพงขึ้น มันทำให้สมมตินะสมมติเสียเงินอันนี้อาจารย์สมมติเป็นตัวเลขง่ายๆเลยนะเสียเงิน หนึ่งพัน บาทอ่ะจากที่เดิมซื้อได้สมมุติเลยนะคะสมมุติซื้อได้อ่าสิบตันคาร์บอน หนึ่งพัน บาทซื้อได้สิบตันคาร์บอนต่อไปอ่ะเขาตอนนี้เขาจะออกมาใหม่แล้วกลายเป็น หนึ่งพัน บาทก็ต้องลดลดมูลค่าตันคาร์บอนที่จะได้ไปจากสิบตันคาร์บอนลดให้เหลือสักแปดตันคาร์บอนอะไรเงี้ยมันจะแปลว่าเงินปริมาณเท่าเดิมอ่ะเราไม่สามารถซื้อ Carbon Credit ได้ในปริมาณเดิมอีกแล้วแปลพูดง่ายๆคือเหมือนเป็นการขึ้นราคา Carbon Credit ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช้กลไกราคาในการบีบว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะต้องมาพึ่งพามามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมากกว่าที่จะเป็นการใช้เงินซื้อ Carbon Credit เพียงอย่างเดียวดังนั้นเราจะเห็นได้นะคะว่าลักษณะของ Carbon Credit เป็นเหมือนเป็นมาตรการชั่วคราวเอามาใช้ก่อนให้เกิดความยืดหยุ่นแก่ประเทศแล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆในขณะเดียวกันก็สร้างแรงจูงใจให้เปิดปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะใช้ไปตลอดนะคะในอนาคตมันก็ต้องมันก็ต้องหมดไปก็ซื้อไม่ได้ละนะคะเพียงแต่ตอนนี้มันเอามาใช้ชั่วคราวค่ะ
ค่ะ ก่อนจะจบเนี่ยค่ะ อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทางบ้านไหมคะ
ค่ะตอนนี้เราได้ฟังที่วันนี้อาจารย์บรรยายไปแล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้เรากำลังมีพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งยังอยู่ในขั้นตอนการร่างอยู่แล้วก็ยังรอระยะเวลาในการที่จะปรับปรุงจนกระทั่งมันผ่านออกมาเป็นกฎหมายแต่ว่าในไม่ช้าเนี่ยค่ะมันก็ต้องได้ใช้แล้วแน่นอนนะคะนอกเหนือจากการบังคับโดยผลของกฎหมายแล้วเนี่ยก่อนที่กฎหมายจะบังคับเนี่ยก็อยากจะฝากให้กับทุกท่านจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่เฉพาะผู้ประกอบธุรกิจใหญ่ๆนะคะที่จะนึกว่าพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะกระทบกับท่านเนื่องจากว่าต้องลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมันไม่ใช่แค่กับธุรกิจเท่านั้นนะคะแต่กับพวกเราทุกคนเลยเพราะ ตัวสำคัญเลยนะคะ Carbon Credit Carbon Credit ถ้าเราสามารถ เราอย่างที่บอกทุกคนเป็นผู้เล่นในเกมนี้หมดนะคะเกษตรกรแค่คุณเปลี่ยนพฤติกรรมการทำนา การใช้ปุ๋ยเปลี่ยนใช้เปลี่ยนใช้ปุ๋ยใหม่ที่ไม่ใช่เป็นปุ๋ยที่มันปล่อยพวกไนตรัสออกไซด์อะไรอย่างนี้ออกมาเยอะเนี่ยนะคะพวกนี้ กลายเป็นเครดิตแล้วนะไม่ต้องไปผ่านใครเลยนะขายได้โดยตรงเลยได้เงินเองเลยด้วยและยังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพราะว่าพอเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนเลยนะก็เลยอยากจะบอกว่าเราไม่ต้องรอถึงขั้นที่กฎหมายจะต้องออกก็ได้นะเราสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเราได้เลยตั้งแต่วันนี้ก่อนที่กฎหมายจะออกเมื่อเวลาที่กฎหมายออกแล้วเนี่ยเราก็เราก็พร้อมสำหรับการบังคับใช้ของกฎหมายแล้วปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นปัญหาที่กระทบกันทั้งโลก มันไม่สามารถมีประเทศใดประเทศหนึ่งที่จะแก้ไขได้โดยประเทศเดียวนั่นจึงเป็นสาเหตุที่เรามีการถ้าทุกท่านเคยได้ยินนะคะมันคือคำว่า คอป เราเคยได้ยินไหม ซี โอ พี คอป ที่บอกว่านายกรัฐมนตรีเราเดินทางไปประชุม คอป ยี่สิบหก บางทีก็เรียก คอป ยี่สิบหก คอป ยี่สิบเจ็ด คอป ที่ประเทศต่างๆมีประชุมทุกปีเลยเพราะว่ามันเป็นการประชุมของผู้นำต่างๆทั่วโลกที่ช่วยกันมาร่วมกันหาทางออกในการลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปถึงหมุดหมายด้วยกันซึ่งมันจะเป็นคำ keyword ที่เราเคยได้ยินกัน net zero ฮะ net zero เคยได้ยินไหมคำเนี้ยก็คือ net zero เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราไม่ปล่อยเลยนะคะคำว่า zero เนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่ปล่อยแต่มันบอกว่า net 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 แปลว่าสุทธิใช่ไหม net zero แปลว่าปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกับปริมาณการดูดซับอ่ะมันสุดมันมันเท่ากันสมมันสมดุลกันแปลว่าเราปล่อยก็จริงแต่เรามีการดูดซับตอนนี้ประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดนั้นกันแล้วนะคะเขาเขาจะมีการเปลี่ยนแค่ว่าไม่เขาจะไม่ไอ้การบอกว่าการดูดซับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องการปลูกป่าละเขาเปลี่ยนวัสดุก่อสร้างให้มันมีการดูดซับช่วยช่วยป่าช่วยต้นไม้ในการดูดซับคาร์บอนขึ้นนะคะการที่เราจะ แข่งในตลาดโลกได้เนี่ยยังไงกฎหมายนี้ก็ต้องออกเพราะว่าถ้าทุกท่านอาจจะเคยได้ยินอันนี้พูดสั้นๆติ่งเอาไว้เผื่อในอนาคตเราอยากฟังเรื่องนี้กันอีกนะคือคำว่า ซี แบม นะอาจจะเคยได้ยินเคยได้ยินไหม ซี แบม ซี แบม เนี่ยมันเป็นมาตรการของยุโรป คือมันมันมาจากคำว่า carbon adjustment adjust ที่แปลว่าปรับอะค่ะก็คือมันเป็น carbon border adjustment measures คือมาตรการการปรับคาร์บอนข้ามพรมแดนอาจารย์จะแปลคำไม่เป๊ะๆนะคะแบบคำทางการแต่ว่าความหมายมันคือประมาณนี้ก็คือว่าต่อไปอะค่ะสินค้าที่มันอยู่ใน list ที่เขากำหนดเนี่ยของของ อี ยู นะถ้า จะนำเข้าไปยังพรมแดนของ อี ยู เนี่ยก็ถือว่าถ้าประเทศคุณอ่ะไม่มีกลไกการกำหนดราคาคาร์บอนเช่นการกำหนดภาษีคาร์บอนและการอย่างเงี้ยการกำหนดไอ้พวก Carbon Credit อะไรพวกเนี้ยมันทำให้สินค้าราคาของสินค้าราคาต้นทุนสินค้าไม่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงเพราะว่าอาการที่คุณปล่อยก๊าซเรือนกระจกอ่ะมันคือการสร้างต้นทุนให้กับสังคม คิดง่ายๆนะคะว่าตอนนี้เราอาจจะมองว่าเวลาการผลิตสินค้าต้นทุนก็คือวัตถุดิบค่าแรงคนค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วอะค่ะการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มันส่งผลกระทบต่อทางโลกส่งส่งผลกระทบต่อสุขภาวะของของประชาชนอย่างเงี้ยมันก็คือต้นทุนใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยตอนนี้อย่าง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  อี ยู เนี่ยเขาก็จะบอกว่าถ้าราคาสินค้าที่ มาจากประเทศ เช่นอย่างประเทศไทยอย่างเงี้ยไม่มีการออกกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการกำหนด ภาษีคาร์บอน แล้วก็ Carbon Credit ก็ไม่มีกฎหมายพรบ ClimateChange พวกนี้นะก็จะต้องโดนคิด เงินเพิ่ม นะคะเพื่อให้ราคามันเหมือนมันมันสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงนะเพราะงั้นเนี่ยยังไงเนี่ยกฎหมายนี้ออกแน่ แล้วเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะตั้งแต่วันนี้เลยก่อนที่กฎหมายจะออก โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะและที่สำคัญคือเราอาจจะได้ขาย Carbon Credit กันด้วยค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ดรฐิตินันท์ เต็งอำนวย อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ของเรานะคะ ที่ให้เกียรติมาแบ่งปันความรู้เรื่องกฎหมายเกี่ยวกับ Carbon Credit ในวันนี้ค่ะ
ยินดีค่ะ
แล้วก็โดย อี พี นี้นะคะ ก็เป็น อี พี แรกด้วยนะคะ ที่ท่านผู้ฟังและผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นพวกเรามานั่งคุยกันในวันนี้ค่ะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังจะชื่นชอบ แล้วก็ติดตามรายการของเราต่อไปด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะ ที่สนใจติดตามฟังรายการลอจุฬานิติมิติของเราย้อนหลังนะคะ ก็สามารถรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลอ ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือทาง YouTube ลอจุฬา Channel และ Podcast Chula Radio Plus ค่ะ และในสัปดาห์ถัดไปจะพบกับประเด็นกฎหมายอะไร และแขกรับเชิญท่านไหน รับรองว่าน่าสนใจแน่นอนค่ะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ได้ที่รายการวิทยุลอจุฬานิติมิตินะคะ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ